แต่เขาถูกหนึ่งเจ็ดแต่ว่าไอ้สองแปดเจ็ดไม่รู้ว่าสองแปดเจ็ดหรือเจ็ดแปดสอง
รู้มันหายไปไหน
อย่างนี้แหละมันมันจำไม่ได้
อืมแล้วยายฝันยังไงยาย
ฝันว่าเขาให้เลขแหละ แต่ยายยังไม่ซื้อจากบาทหรอก
อืมแล้วฝันยังไงอะยาย
ก็ฝันว่าเขามาให้เนาะ
เขามาให้เลยบ่เขา
เขามาให้
เขามาเขียนให้เลยบ่
จะเขียนให้ก็ว่าเออ มีคนเขาถูก ผู้หญิงถูกหนึ่งเจ็ด
อืม
แต่ยายไม่ถูกกับเขา ในฝันนะ
จ้ะ
ยายไม่ถูกกับเขา และไอ้สองแปดเจ็ดก็เขามาบอกสองแปดเจ็ด เขาว่าเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งเหมือนกันเขาว่าอย่างนี้ยายก็ว่าเออยายจะซื้อตัวละสิบบาทนี่แหละสองแปดเจ็ดกับสองแปดหนึ่ง
อืม
กับหนึ่งเจ็ดแค่นั้นแหละ
อืม
ก็หาศูนย์ตัวหนึ่ง หาศูนย์นี่ก็ มีคนเอาตังค์มาให้ห้าสิบบาทเดี๋ยววันนั้นก็ฝันว่าบ้านนี้เขา
อ๋อ
คนเยอะ มีแต่นางฟ้ามีแต่ใส่ชุดไทยเต็มหน้าบ้านเขาเลยเลยมาถามเขาว่าเลขที่อะไรก็บอกโอ้ยเลขที่ไอ้เนียงยายชุดเลย
หนึ่งห้าสาม
เออว่าหนึ่งห้าสามยายจะไปซื้อตัวละสิบบาทเลขนี้แหละ
อืม หนึ่งห้าสาม
อืม
อ๋อห้าศูนย์นี่ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้เนาะ
จ้ะ ให้เงินห้าสิบบาท
อ๋อ ให้เงินห้าสิบบาท
เมื่อคืนนี่แหละให้ห้าสิบบาทวันก่อนก็ให้หนึ่งเจ็ดกับ
อืม
สองแปดเจ็ดหรือสองแปดหนึ่งก็จำไม่ได้อันนี้จำไม่ได้หรอก แต่รู้ว่ามีสองมีแปดอยู่เลขเลขเจ็ดนี่มันไม่รู้ว่าจะหนึ่งหรือเจ็ดก็ไม่รู้นะ
อืม ค่ะ
แต่ยายก็ว่าเออเขาผู้หญิงคนนั้นก็ว่า เขาว่าเขาถูกแต่เขาไม่ดีใจนะเขาถูกหนึ่งเจ็ดเขาไม่ดีใจเลย
ค่ะ
เอ้าเขาว่ายายยายเลขยายได้ทำไมยายไม่ซื้อ ก็ยายไม่ซื้อ ก็ยายไม่ซื้อก็เขาถูกไปวันนี้ฝันนะวันนั้นน่ะ
ค่ะ ฝันต่องวดบ่ยาย
ฝันฝันตรงงวดด้วยเหรอฝันเลย
อืม
แต่วันหลังมาฝันว่าบ้านเขาเยอะมีมีแต่เขาใส่
กดมาด้วย
ใส่ชุดไทยรำหน้าบ้านเขาเต็มก็เลยมาถามไอ้เหนียง
อื ม
นี่ทำให้ถามเขาเมื่อกี้ก็ลืมอีกแล้วเลขบ้านเลขที่เขาลืมลืมเร็ว
ค่ะ ค่ะ หนึ่งห้าสามเนาะค่ะบ้านเลขที่
อืม ก็คนเยอะจริงๆรำเขาใส่ชุดไทยรำมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่ มีเต็มหมดแหละ
ค่ะ
แบบเขาแต่งแบบกุมารอะ
ค่ะ
รำหน้าบ้านเขาอะ
อืม อ่ายายฝันน่ะฝันดีแบบนี้นี่ยายเคยถูกบ่คะ
แต่ก่อนถูกแต่ ทุกวันไม่เคยซื้อไม่เคยถูกได้เลขมาสี่หกหนึ่งถามเขาว่าหกหนึ่งอันไหมอันเออได้มา เนี่ยเจ็ดเจ็ดหกหกยายจะซื้อเจ็ดเก้าเก้าเขาว่าอันเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็ไม่ซื้อ
อืม
ไม่ซื้อเลยถ้าเขาอันแล้วไม่ซื้อเลย
ก็คือว่าได้หวยมาถูกได้เลขมาถูกแต่เวลาเราจะซื้อมันอั้นยายก็เลยไม่ซื้อ
มันอันทุกครั้งเลยไม่ซื้อเลยไม่ถูก
อ๋อก็เลยไม่ถูกเนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็คือว่าเลขถูกอยู่
ถูกแต่ไม่ไม่ซื้อ
แต่ไม่ซื้ออ๋อ งวดนี้ก็ฝันได้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ใช่หนึ่งเจ็ดนี่อันอีกงวดนี้ถ้าเขาจ่ายห้าสิบบาทจะซื้ออยู่
ได้หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งห้าสามเนาะค่ะเนาะ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์
ไม่ไอ้ไอ้ที่ฟันได้ตรงงวดนี้มันหนึ่งเจ็ดกับสองแปดเจ็ด
อ๋อหนึ่งเจ็ดสองแปดเจ็ด
นี่ก็ไอ้ไอ้ห้าศูนย์นี่ให้ตังบันหลัง
อ๋อค่ะ
แต่อันนี้บันหลังก็เหมือนกันฝันว่าบ้านเขาเยอะคนเขาเยอะ
ขึ้นแต่ฟังให้ได้ยังไงอันได้
ก็เลยบ้านเลขที่หนึ่งห้าสามเนาะค่ะเนาะ
จ้ะฝันว่าคนเต็มหน้าบ้านเขาเลย ใส่แต่ชุดไทยอ่ะ
อืม
แต่ไม่รู้มันออกอะไรก็ไม่รู้ยายก็จะซื้อแต่ตามบ้านเลขที่เขาแต่ก่อนนะฝันเห็นบ้านใครเลขที่นั้นจะออก
อ
แต่ก่อนืฝันนะบ้านตะเทือบเลขที่เก้าสอง
ม
สองเก้าก็ออก
ค่ะ
ฝัน เห็นบ้าน ใครบ้านบ้านทุกบ้านจะออกทุกครั้งนะ แต่มาหลังๆนี่
อืม
แต่เพิ่งมาฝันบ้านนี้แหละ
ค่ะ ฝันเห็นบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่หนึ่งห้าสามเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ เจ๊งตัวดวงบอกไอ้เต้ <laughs> ไอ้เจ้มันเจ๊งคนเจ้าเอ้ย
เออออกอยู่ค่ะออกอยู่ค่ะคันฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ ยายก็ฝันแม่นตลอดเนาะค่ะเนาะ
ซื้ออะไรบ้านไป
อืม เอ่อถามชื่อยายหน่อยค่ะชื่ออะไรเนาะค่ะ
ยายก็ยายเอี้ยนนะ
ยายเอียน ยายเอียนฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ ยายเอียนฝันแม่นเนาะค่ะเนาะฝันแบบเนี่ยคือว่าสิเข้าสิถูกเนาะค่ะเนาะฝันว่าเอ่อ เห็นบ้านคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็งวดนี้ฝันดีเด้อค่ะว่าบ้านหลังเนี้ย คนเยอะมามีนางรำเนาะค่ะเนาะ
ก็มีแต่นางฟ้านางอะไรนั่นแหละ
ค่ะ มีนางฟ้านางรำมาหลายเนาะค่ะเนาะ
อาจจะเป็น
คือว่าฝันดีเนาะค่ะเนาะ
เหมือน เหมือนที่เราตอนแก้บนใช่ไหมแกมีความสุขนะพวกยายพวกอะไรนางฟง
ใช่
อืม
นางฟ้าที่อยู่แถวๆนี้น่ะเขาอาจจะมารำมาอะไรก็ได้
อืม อืม
นี่ปัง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 
เนี่ยเมียนกรุ๊ป กุมารกุมอนไว้เมียนอ๋อกรุ๊ป
อยู่ไหนคือเขาอยู่เป็น
แต่ทานเยไปจิ้มโต ពីដើមយាយយូសាប់ណានាងเขาเชื่อมมาจากชลประทานเลยนะเชื่อมหมดรับที่เองปะเลยได้
ค่ะ
ก็เชื่อมมานะ เข้าใจก็ปะเนี่ยเด้งเฮ้ย
อืม
นี่เป็นยังก็เด้งเฮ้ย
คือว่าแปลให้หน่อยค่ะ
เปิ้ลไปให้หน่อย
ก็แม่ถูกที่ไหน
เดี๋ยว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 สต็อปก่อน เปิ้ลมันเริ่มดูเขมรแล้ว
โต โตแล้วสอนยากหน่อยเนาะ คือ
เชื่อม ยังไงเนาะเมื่อกี้
แต่ ยายเตา
น้ำพึ่งไป
เผิน
ไม้มันเชื่อม
ยังไงเจียนยายปีไงเลยอันหนึ่งเจ็ด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมันเชื่อมจาก
สองแปดเจ็ดเจียนยายปี
อ่างเก็บน้ำมาเลยมาถึงจุดตรงนี้
อ๋อ
มันเชื่อมกันน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะ
หนึ่งเจ็ด
ก็สื่อกัน
สองเจ็ด
อยู่แถวๆนี้แหละ
อืม ค่ะ
หนึ่งเจ็ดที่ยายสองแปดเจ็ดยายติ้ง
เขาจะเชื่อมจากฝั่งนู้นมาถึงบ้านนี้เนาะ
ใช่
แบบนะยายเนี่ย
อืมถึงบ้านเลขที่หนึ่งห้าสามเหมือนกับ
ยายติ้งเลขยายมันเจ็บแบง
ก็สองเจ็ดแปดเจ็ด
ยายเอียนฝันเนาะค่ะเนาะ
อืม
สองเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนั่นแหละ
อืม
สองแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ด บ้านเลขที่หนึ่งห้าสามเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ห้าศูนย์เขาเอาเงินมาให้ห้าศูนย์
หาศูนย์บาทด่าก็ได้
เฮ้ยไม่แน่ยายไม่แน่
ให้เขาไปคิดกันเอาเอง
ค่ะ ฟังความฝันเอาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไป เอ่อแปลเอาเด้อค่ะ ว่ายายเอียนเพิ่นฝันดีเนาะค่ะเนาะ
แต่ยาย ซื้อหนึ่งหนึ่งแล้วยี่สิบบาท
อื
ว่าไม่ซื้อก็ซื้อแล้วหนึ่งหนึ่ง
ม ซื้อหนึ่งหนึ่ง
เออเพราะหนึ่งเจ็ดเจ็ดมันก็เหมือนเลขหนึ่งอ่ะยายก็ซื้อแล้วแต่หนึ่งเจ็ดยังไม่ซื้อ
อ๋อ ค่ะ คือว่าคุณยายฝันแบบนี้คุณยายว่าฝันเห็นบ้านเลขที่ยามใดถูกเด้อค่ะเด้อ ถูกแล้วก็ ถูกตลอดเด้อค่ะ ถูกบ้านเลขที่จะเข้าทุกเอ่อทุกความฝันเด้อค่ะ ถ้าฝันเห็นบ้านเลขที่ฝันเห็นอ่ามีงานมีการเนาะค่ะเนาะอันนี้คือว่าฝันดีเนาะค่ะฝันเห็นนางรำ
แล้ววิธีนี้วิลองเออ
มาอยู่บ้านเลขที่คนหลายหลายเด้อค่ะ บ้านเลขที่เอ่อ
หนึ่งห้าหนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสามค่ะหนึ่งห้าสาม
แต่งูกับบ้านมวยกีดาตาที่ด้วยอัน
ได้นี่เขาแน่นรอ
อยากจะอาย
อืม
จังหอยดะแต่ก็ลบเป็นดังก็ลบพลังมาปีก็เว้ย ชบบ้านโหลงแต่น่าจะนำมั้ย
ដាក់គឺឲ្យ ណយ
นี่เนาะค่ะความฝันคุณยายเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยมาแก้วได้ไหม เพราะคนเวียตัวได้เวียน
นี่ติดได้
นี่ที่ใบปรือให้ยัย
นี่ก่อนมันดังดังมากจะดังมาก
เออยังทำปีดองให้
นี่ จอบเจเรเจเรโตเตียเนี่ย
เอฟซีเราก็ติดตามมาเองแบบ
เตียไปจ้องเราเตียไป
คุณยาย
เตียไปก็ตลก
อ่า ยายหยังเนาะค่ะยายเอียนบ่ค่ะ
ละเอียด
ยายเอียนเนาะค่ะเนาะความฝันคุณยายเอียนฝันแม่นเด้อค่ะนี่ค่ะ คุณยาย ให้ให้พรเนี่ยค่ะให้พรเนี่ยค่ะ
สาธุอ้อยอ้อยกี่ เมียนโชคเมียนเรียบเมียนลาบตัวเด้อ ตัวติ้งเละนาก็อ้อยกี่ปังปังปังมวยดอก
ไปเมียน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 โทโทปลาปลาทอด
ค่ะสาธุค่ะ เออให้ถูกเลขถูกเบอร์เด้อค่ะให้ถูกมีโชคมีลาภ
ท่อประปา
ซื้อตัวใดก็ให้ปังๆเนาะค่ะเนาะคุณยายบอกแบบนี้เด้อค่ะ
นี่โท
คลิปนี้เพชรพารวยก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
อ๋อ นี่เด้อ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ